สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัว Item vending machine นะฮะ ก็คือจะเป็นการ เป็นเครื่องที่ แลกไอเทม นะครับ ประมาณนั้น ก็คือ เอาไอเทมเนี่ยโยนเข้าไปในช่องนี้นะครับ แล้วมันก็จะจ่ายไอเทม เหมือนกับซื้อของฮะ ออกมาทางช่องนี้ ครับ ตัวอย่างนะฮะ ก็สมมติ ใส่ diamond ไป 5 อันนะครับ emerald ไป 6 อัน นี้ไป 7 อัน นี่ไป 8 อันนะฮะ มันก็จะจ่ายมาเท่าเดิมนะฮะ ก็คือตรงนี้จะเป็น 64 ทั้งหมดนะครับ ก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง รอจนกว่าไฟตรงนี้จะหายไปนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ วงจรก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ถือว่าอยู่ในระดับที่ ปานกลางหรือว่าใหญ่วะ ก็คือมันสามารถที่จะ กรองได้นะครับว่า ไอเทม ที่เราจะรับเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ ก็คือที่ผมรับก็มีแค่4 ไอเทมนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นมันก็จะลงที่เชสตรงนี้นะฮะ เช่นถ้าผมใส่ redstone เข้าไปนะครับ ครับ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ไอเทมก็จะถูก กองมาที่เชสตรงนี้นะฮะ ครับ ก็อธิบายการทำงานกันดีกว่าเนอะ เมื่อกี้ พูดไปแล้ว ครับ ขั้นแรกนะฮะ ไอเทม ลงไปในช่องนี้นะฮะ ลงมาตาม ท่อตรงนี้นะฮะ ครับ แล้วก็ลงมาที่น้ำ ตรงนี้นะฮะ น้ำจะไหลผ่าน hopper นะครับ ซึ่งก็คือ มันจะเป็นการพาไอเทมเนี่ยไปบน hopper ทุกตัวนะครับ ซึ่งถ้าไอเทม ที่ โยนลงมาเนี่ยตรงกับ ไอเทมใน hopper นะครับ มันก็จะทำการ hopper จะทำการดูดเข้าไปนะครับ แล้วก็ รถรางจะวิ่งมารับ นะครับ ซึ่งขณะที่รถรางวิ่งมารับเนี่ย มันจะปล่อยกระแส redstone นะฮะมาที่ตรงนี้ แล้วก็ยิง ไอเทม ออกมาตรงนี้นะฮะ ขออนุญาตใส่ของนิดนึงนะฮะ ตรงนี้จะเป็นส่วน item ที่ต้องการจะขายนะฮะ เช่นเพชรต้องการจะ ให้เป็น piston ก็ใส่ piston เข้าไปอย่างนี้นะครับ แต่ผมเอาง่ายๆก็คือเพชรซื้อเป็นเพชรไปเลยนะฮะ นี้ก็จะเป็น รถรางตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นที่ที่เก็บ item ที่โยนลงมานะฮะ ครับ ก็สามารถมาเก็บตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นเมื่อมันยิง item จ่ายออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะไหลไปตาม น้ำตรงนี้นะฮะ ไหลลงเข้าสู่ hopper ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ item elevator นะครับ ที่ได้รีวิวไปในคลิปที่แล้วนะครับ จากนั้น item elevator ก็ส่งต่อให้ dropper ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ ยิง dropper ก็จะยิงเข้าไปที่ hopper สายนี้นะครับ เข้าไปที่ dropper ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ dropper ตัวนี้ก็จะยิง item ออกมานะครับ ฝนตก ครับ ก็หลักการมีเพียงเท่านี้นะฮะ ส่วน Process Light นะฮะ ก็จะเป็น เมื่อมี การทำงานเนี่ย มันจะส่งกระแสมา ที่สายกลางตรงนี้นะฮะ สายตรงนี้ ซึ่งสายกลางตรงนี้ก็จะทำการส่งต่อไปที่ ไอ ตรงนี้ครับ ถึงตรงนี้ มันก็จะส่งเข้าไปที่ glowstone lamp นะฮะ อันนี้ glowstone lamp ก็จะทำให้เป็นไฟ process ออกมาประมาณนั้นนะครับ เจ้าตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ใช้ใน Process Light นะฮะ เพราะว่า คือถ้าไม่มี Process Light เนี่ย คนอื่นเขาจะ คิดว่าทำไมมันนานจังกว่า item จะออกมานะฮะ แล้วก็อาจจะเดินหนีไปนะฮะ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้รับ item ตามที่ควรจะได้รับนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวดูการทำงานของวงจรจริงๆนะฮะ ครับ โอ้ อันนี้ไม่ทัน เดี๋ยวใส่เหล็กเข้าไปด้วย ครับ item ก็จะไหลมาตาม hopper นะฮะ แล้วก็จะใส่ แล้วก็จะถูกกรองเข้าไปใน hopper นะฮะ แล้วก็ cart ก็จะวิ่งมารับนะครับ แต่ละครั้งที่มารับก็จะส่ง กระแส ไปที่เจ้า dispenser นะฮะ dispenser ก็จะจ่าย item ออกมานะครับ แล้วก็ไหลไปที่นี่ตามที่บอกนะฮะ เนี่ยครับ มันก็จะไหลไปตาม hopper นะครับ แล้วก็ dropper ตัวนี้ก็จะ ยิง item ออกมานะฮะ ครับก็หมดแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะฮะ ไฟล์ World จะปล่อยให้ดาวน์โหลดใต้ล่าง description นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณรับชมนะฮะ สวัสดีครับ